อ่าตอนนี้เราเข้ามานะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในวัดก่อยชานะครับ ในวัดก่อยชาเป็นพื้นที่รับน้ำจากถนนหลักนะครับ เพราะว่าตัววัดต่ำนะครับ ผมก็ น้ำท่วมกันไปตอนนี้นะครับ ท่อน้ำเรากำลังรอระบายครับกำลังรอระบายไม่ต้องตกใจครับทางยังไม่เข้าไปในตัววัดนะครับ ทางตัวนี้อ่า รายงานจาก ช่องกวีวัฒน์แก่นครับผมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดระยองนะครับ อ่าเดินทางไปไหนนะครับโปรดศึกษาเส้นทางนะครับ ศึกษาเส้นทางนะครับ ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าอาจจะเสียเวลานะครับ เดินทางไปไม่ได้นะครับ ผม ตอนนี้ผมก็รายงานสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องกวีวัฒน์แก่นนะครับ จะได้รายงานสถานการณ์ต่อไปนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ อันนี้ผมจอดอยู่ในวัดนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็สูงนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่สามารถ สามารถผ่านได้นะครับ ตอนนี้เริ่มอาจจะเบาบางลงขึ้นนะครับ เบาบางแล้ว นะครับ ผม ก็ ศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางนะครับ ว่า น้ำจะท่วมแค่ไหนตรงตรงที่ใดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า มอเตอร์ไซค์บางจุดจะลึกมากไม่สมควรผ่านนะครับ ก็ดูเส้นทางให้ดีๆนะครับ ผมรายงานจากช่องกวีวัฒน์แก่นครับ ผมติดตามทาง YouTube ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ตอนนี้เรายังลุยน้ำท่วมอยู่หน้าวัดเกาะอิชาครับผม